สวัสดีสมาชิกทุกท่านนะครับ ชวนชมรถทรงหรูน่าใช้หนึ่งคันนะครับ รุ่นนี้ห่างหายไปนานนะครับ มาแล้วครับ มาแล้วกับ Toyota Camry สองจุดสี่ Q ตัวท็อปสุดปี สองพันสอง นะครับ สภาพสมบูรณ์สวยๆครับ ออปชั่นครบเกียร์ เครื่องยนต์ช่วงล่าง เช็คให้ทุกระบบ ใช้งานได้ทันทีไม่ต้องเก็บซ่อมนะครับ ดูรถทดลองขับนะครับ อยู่ที่เมืองทองธานีนะครับ คันนี้แจ้งมาจากช่อง YouTube ขอส่วนลดและการันตีการจัดส่งให้ท่านได้ถึงหน้าบ้านนะครับสำหรับใครที่กำลังเล็งหารถไว้ใช้งานนะครับ รุ่นนี้ผมอยากจะให้สมาชิกลองพิจารณาเลยครับว่าชอบใช่หรือไม่นะครับ เพราะว่าตัวออปชันของ Camry นะครับ สุดหรู เกียร์เครื่องยนต์ช่วงล่าง แน่นทุกจุดนะครับสำหรับคันนี้รถเดิมครับ หน้าเดิม ท้ายเดิมสวยๆ ไม่มีชนหนักตัดต่อหรือพลิกคว่ำนะครับ รูปมีเยอะรอชมได้เลยครับ สภาพโดยรวมสวยครับ ออปชั่นครบ เบาะคู่หน้าปรับไฟฟ้า Center Lock Airbag เอ บี เอส Airbag สี่ใบครับ ตัวนี้มีแอร์หลัง แล้วก็มีม่านหลังไฟฟ้าครับ ต้องบอกว่าสวยสมบูรณ์จริงๆ หนึ่งแสนสี่หมื่นเก้าพัน บาทนะครับ ราคานี้นะครับ สวยสมบูรณ์ครับ มี ม่านหลังระบบไฟฟ้านะครับ นี่นะครับ เป็นอัตโนมัติกดขึ้นกดลงได้ครับ ชมเช็คดูรถตรวจสอบท่านจะตัดสินใจได้ง่ายขึ้นนะครับ อยากจะฝากนะครับสำหรับใครที่กำลังเล็งหารถราคาแสนกลางๆนะครับ เน้นออปชั่น เน้นอึดถึกทนใช้ง่าย ตัวนี้น่าสนใจมากๆนะครับ เป็น สองจุดสี่ คิว นะครับ อัตราการกินน้ำมันก็ระดับหนึ่งนะครับ ขึ้นอยู่กับความชอบและความพร้อมนะครับ แต่ถ้าใครพร้อมนะครับ ผมอยากให้พิจารณาครับ เพราะว่าคุ้มมากๆนะครับ รถหลักล้านนะครับ ออกมาต้องมีล้านสี่ล้านห้านะครับ ตอนนี้ขายราคาหลักแสนต้นนะครับ มีแอร์หลัง มีเบาะคู่หน้าปรับไฟฟ้าขึ้นสูงลงต่ำ แอร์แบ็ก สี่ใบ เซ็นทรัลล็อก แอร์แบ็ก เอ บี เอส ดิสเบรกครับ พวงมาลัยมัลติฟังก์ชัน เรือนไมล์สามสี สุดคุ้มสุดสวยครับ ลองชมเช็คดูรถตรวจสอบสภาพนะครับ เบาะหนังเดิมจากโรงงานตกแต่งลายไม้สวยๆ ชอบแบบนี้ทรงหรู ออปชั่นครบนะครับ ในราคาแสนกลางๆ Camry นี่แหละครับ คือที่สุดแล้ว ถ้าท่านกำลังเล็งหานะครับ ข้าราชการผู้ใหญ่วัยทำงาน หรือเป็นวัยรุ่นก็ใช้ได้ครับ ต้องบอกว่าครบเครื่องคุ้มค่า การซ่อมบำรุงดูแลไม่ยากไม่แพงไม่แรงนะครับ เข้าไปศึกษาหาข้อมูลได้ครับ ในแฟนเพจแฟนคลับของ Camry นะครับ นี่ครับ เป็นเรือนไม้สามสีนะครับ เขียว ส้ม ฟ้า ก็เลือกเอาที่สบายตาครับ ใช้งานไปแล้ว สองแสนหนึ่งหมื่น กิโลเมตรนะครับ ต้องบอกว่าสำหรับเครื่องตัวนี้อึดถึกมากครับ หลายๆท่านอาจจะคุ้นเคย หลายๆท่านอาจจะยังไม่ค่อยมีประสบการณ์ ลองศึกษาเพิ่มเติมนะครับ แต่ประสบการณ์ที่ผ่านมาของผมในการใช้รุ่นนี้ต้องบอกว่าอึดถึกทนจริงๆครับ ใช้วันหนึ่ง สองถึงสามร้อย โล คิดง่ายๆ หัวหินกรุงเทพไปกลับเนี่ยครับ ไปเกือบทุกวัน ก็อึดถึกทนครับ ติดแก๊สด้วยครับ ยิ่งอึดเลยครับ คันนี้ไฟส่องสว่างครบครับ สี่ ประตู ชมเช็คดูรถตรวจสอบสภาพนะครับ แจ้งมาจากช่อง YouTube การันตีการจัดส่งให้กับสมาชิกได้ถึงหน้าบ้านนะครับ รับประกันรถไม่หายนะครับ ถ้ามัดจำได้มัดจำเลยนะครับ ถ้าไม่มัดจำเดี๋ยวจะไม่ทันนะครับ นี่นะครับ แจ้งมาจากช่อง YouTube และถ้ารถไม่ถึงบ้านนะครับ มาเก็บเงินคืนที่ผมเลยครับ การันตีการจัดส่งให้สวยสมบูรณ์ครับ ภายในหรูหรา ภายนอกสีสันเงาฉ่ำสวยๆครับ เช็คชมดูรถนะครับ หน้าเดิมท้ายเดิมงามๆครับสำหรับน้องคนนี้นะครับ ก็เช็ครถสวยคัดรถดีและส่งต่อรถอย่างมีคุณภาพนะครับ อันดับแรกเขาเช็ครถสวยแล้วครับ ก่อนที่เขาจะซื้อมาเก็บทำหรือเก็บขายนะครับ ต้องบอกเลยว่าถ้าไม่สวยก็คือไม่ซื้อครับ ไม่อยากจะซื้อมาแล้วเอามาซ่อมเยอะเสียเวลาครับ ซื้อรถสวยดีกว่าครับ เน้นสภาพราคา ก็แรงนิดนึง แต่คันนี้ต้องบอกว่าคุ้มมากๆนะครับ เมื่อเทียบกับสภาพ เมื่อเทียบกับออปชั่นนะครับ อย่างที่แจ้งนะครับ ศึกษาหาข้อมูลเพิ่มเติมได้ครับ ในแฟนเพจของ Camry นะครับ มีอู่เก่งๆ มีช่างเก่งๆ เยอะมากครับ เพราะว่าผมก็ศึกษาแล้วก็เคยใช้ครับ ฉะนั้นจึงอยากจะเรียนเสนอและนำเสนอครับว่ารุ่นนี้น่าสนใจมากๆ กว้างขวางนั่งสบาย ถ้าใครพร้อมนะครับ ชอบสนใจดูรถทดลองขับได้เลยครับ เหมาะสำหรับผู้ใหญ่หรือวัยทำงานข้าราชการนี่ครับ ขับหรูในสไตล์นี้ต้องถือว่า Camry ไม่เป็นรองใครไม่อายใครแน่นอนนะครับ ลองชมลองเช็คดูได้ครับ สวยสมบูรณ์ไม่มีชนหนักตัดต่อหรือพลิกคว่ำระดับนี้นะครับ ลองชมรูปต่อได้เลยนะครับ ตอนนี้รูปเยอะมากๆนะครับ และถ้าใครกำลังชมมาถึงตอนนี้นะครับ ถ้ายังชมอยู่นะครับ ขอเสียงกดหนึ่งนะครับ กดหนึ่งมาเลยนะครับ ขอบพระคุณทุกท่านที่กดติดตามและรับชมนะครับ หวังว่าคันนี้จะเป็นอีกหนึ่งตัวเลือกให้กับสมาชิก ได้ลองพิจารณาและได้ศึกษาเพิ่มเติมนะครับ คันนี้ไม่ทัน คันหน้าก็ทางทันครับ มีมาให้ชมเรื่อยๆนะครับ แต่จะคัดสวยๆมาฝากนะครับ คันนี้การันตีการจัดส่งขอส่วนลดได้ครับ แจ้งมาจากช่อง YouTube ขอบคุณมากๆนะครับ สวัสดีครับ